สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับนะ อ่ะ คุณอปโป้บอกมาว่า ขอหน่วยบวกเจ็ดให้หน่อย เข้า 90 ตรงๆแกว่านะ อ่ะจัดให้เลยนะครับผมลงวันที่ 20 นะแต่อัดวันที่ 19 พรุ่งนี้เช้าวันที่ 20 ปล่อยแต่เช้าเลย6 โมงเช้า 2 คลิปนะให้ชมเต็มหูเต็มตาเลย นะ งวดมันเข้านะถ้ามันไม่เข้ามันก็ ไปเหมือนว่านั่นแหละ แต่ถ้ามันเข้าจับหลักสิบอยู่หลักหน่วยอยู่เข้าปังปังนะ แต่จะให้เม็ดเดียวนี่ ก็ยากหน่อยนะ แต่ต้องคงจะให้2-3อะไร2-3ตัวหน่อยนะถึงจะ ได้นะไอเราชอบมันไม่มานะ แต่ที่จริงงวดที่แล้วได้094นะผมจะบอกให้094 490แม่ ก็เขียนให้ลองดูว่าเอา9490เอาไปเลยวะ ไม่490ก็094แล้ววะ นะแต่ว่าก็90นะอ้าวชมไปปากกาดีกว่าครับผมมันจะไปทางไหนนะ ตามไปชมมันเลยนะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม เดินเพจเข้ามาพอดีเป๊ะเลย คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะครับผม หน่วยบวกเกตเข้าหน่วยทุกนัดแน่ มันเป็นแบบไหน นะหน่วยบวกเกตเข้าหน่วยทุกนัดนะงวดที่แล้วเข้า90ตรงๆตามไปชมนะ เข้าแบบไหนอันนี้งวดที่แล้วนะเรามาดู ตรงนี้ก่อนนี้หลักหน่วยนะ3401นะขยายให้หน่อย นี่ 980116หลักหน่วยนะ หน่วยบวกเกตได้3401เข้านะเห็นไหมมันเข้ายาวไม่เข้าก็มีนะ2 งวด งวดนี้คิดว่าคงจะเข้าอีกนะ1 2 3 4 5เข้ายาวมา5 งวดนะหลังจากผิดมา2 ครั้งนะ7845นะนี่7845จะมานะ คืนซะหน่อยนะ หน่วยบวกเจ็ดได้3401นี่ หน่วยบนนะ3401เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่แล้วเป็น4301ไม่จับนะไม่จับ3กับ4แต่หลักร้อยหลักสิบนะยืน9จับไว้แล้วนะ ได้เลข จับ8 8 0 8 1 8 3 8 4 9 3 9 4 9 0 9 1เข้าที่90นะ อันนี้เป็นเส้นตัวเลขนะ0134จะมานะ89นี่ยืนไว้แล้วนะมาดูทั้งเส้นตัวเลขแล้วก็ หน่วยบวกเกตนะจะทำให้ชมนะ ตามชมหน่วยบวกเกตครับผม690ยกมาเลยนะ หน่วยบวกเกตนะ7บวกด้วย0นะได้เท่าไหร่0บวก7ได้7ครับผมเขียน7ตรงนี้0บวก7ผลเท่ากับ7นะยาวมา7กับ8นะจะมา0บวก7ได้7เอา7มาบวก7อีกนะ ได้เท่าไหร่ แม่หลายสีจัง7บวก7เป็น14นะได้4ลูกศรไปเลย7 8 4 5มาตัวนะ อันนี้จะเข้าหน่วยนะเราบวกไว้อีกชั้นหนึ่งนี้จะได้ตัวไหน7บวก4เป็น11นะ1กับ2มาตัว1บวกได้7อีกจะเป็นเท่าไหร่1บวก7ได้8 8 9มาตัว เอาแค่นี้นะ ตัวที่เราจะเอาก็คือตัวนี้นะ7 8กับ4 5นี่จะมาหน่วยนะนอ มานอนะ เดี๋ยวระบายสีไว้ก่อนนะครับผม เรามาดูเส้นตัวเลขนะ เส้นตัวเลขเดี๋ยวผมจะเขียนลง ทางไหนดีเขียนลงทางนี้นะเส้นตัวเลข690นะครับผม เส้นตัวเลขก็ ลมพัดแรงนะ จับที่เลข0นะ0 1 2 3นะ4ตัวนะห้อง1 4 5 6 7 8 9 0 7 8อยู่ตรงไหนเรามาดูตำแหน่งนะ4 5กับ7 8ตัวที่จะมานะเดี๋ยวเราจะดึงลงมานะ เราจะดึงตัวเลขลงมานะ2 3 4 5 7 8 2 3 4 5 7 8เข้าไว้นะ เรามาดูการจับทีนี้นะจับ2กับ3นะ2 3เป็นหลักนะครับ ได้2 4 2 5 2 7 2 8ฝั่ง3ก็ได้3 4 3 5 3 7 3 8 อยู่ในชุดบนนะครับผม24 25 27 28 34 35 37 38ทีนี้เรามาลองดูว่า หลังจับได้4ชุด จะมีอีกสูตรหนึ่งที่สนับสนุนตัวเลข จะมาตัวไหนนะฮะ เดี๋ยวทำให้ชมนะ7 8 4 5คนละสีเดี๋ยวใส่คนละสีให้นะ เอาแรงที่3นะงวดนี้ แต่2ก็ไม่ทิ้งนะอ้าว3แรง เรามาดูตัวเลขสนับสนุนมันนะ0 0 3 6 9 2 5 8 1 4 36ขาดนะ ไปตัวไหนเอาชมนะ จับเลขออกมาฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะฮะ4 3 8 8 3 4 3ตัวนะ4 3 8 5 3 8 6 3 8ฝั่ง3 4นะ8 3 4 9 3 4 0 3 4ฮะ ในชุดนี้ ตัวเลขจะสนับสนุนที่38กับ34นะ ดูซิว่าจะมาตามนัดหมายหรือไม่นะ เดี๋ยวระบาย2ตัวให้นะ ตัวนี้ก็เป็นสูตรอีกสูตรจับ รหัส369นะ ตัวยืนนะ 03 3ยืนนะยืนมาที่3เม็ดเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น2ก็ยังอยู่ในสายตาอยู่นะ ยังไม่แน่นะครับผม เลขยืนมาที่3นะ หมดเวลาแล้วครับผม อำลาพาจากแล้วกับเลขชุดที่มีชื่อว่า หน่วยบวกเจ็ดเข้าหน่วยทุกนัด งวดนี้ก็ให้3ตัวบนมาด้วยนะ2ชุด38กับ34นี่เป็น3ตัวบนเป็น6ชุดนะ ฝั่งนี้ฝั่งที่เราจับแล้วประกบแล้วจะมาตามนี้หรือไม่ รอผลกันตรงนี้เลยนะครับผม ขอบคุณที่ขอมานะรอผลรอผล จะมาหรือไม่ถ้าไม่วิปริตผิดเพี้ยนนะ ก็ไปที่อื่น ถ้ามาตามนี้ก็แสดงว่ามาตามสเต็ปของตัวเลขอำลาพระจากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วย ไปแล้ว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 